ปาดพี่น้อง
น้องมาทอดหน่อไม้หลายคักนี่ จ้าหลายแฮงผู้ทางเนี่ย
เอา มันนี่ก็ ป่าหน่อไม้คือเก่าเลยเนาะ
แม่น
เข้ามาก็จัดเลย มันนี่ปีนภูเลยพี่น้องปีนภูสูง ก็เริ่มหอบเนี่ยจังหน่อย
ปีนภูตาม
เออ
หลืบหิน
กว่าสิมาฮอด เอา มาฮอดมาถึงแล้วก็จัดเลยพี่น้องคือเก่าแล้วครับ ก่อเล็กแห้งมันก่อนี่ก็สิบกว่าหน่อเนาะ
แม่น
เย็บ งามๆถือว่าโอเคอยู่ ผ่านอยู่เอา
จ้า
เอามัดน้อยใหญ่ <laughs> โอ้งามอยู่คอนี่ก็ได้ สวยครับ
อึบเออหน่อใหญ่ครับผม
เอาอย่างเดียว ยังสูงแห้งหลายหน่อไม้เนาะ
แม่น
กำลังกำลังขึ้น
คนยังคนยังบ่เข้ามา
กำลังขึ้นก็มีบางกอสิบกว่าหน่อกำลังแทงเลย โอ้ย จากสวย พี่น้องเอ้ย
เออ ไปหักเอาดิ
สวยๆเลยพวกนี้ อย่างงาม หน่อหวาน
เอา
เออ งามงามสิ โอ้ สวย โอ้พี่น้อง งามผักงามเนี่ยเนาะ
จ้า
สับเลย เออ เออ
ได้แล้วจ้าหน่อสวยๆเลยจ้า อืม เยี่ยม
งามครับพี่น้อง นะ
จ้าสวยๆเลยจ้า
ไปตัดอันยาวๆหน่อย ตัดอันยาวหน่อย โอ้ โหพี่น้อง งามครับ
หน่อไม้หลาย ป่านี่หน่อไม้บ่มีผู้ใดเข้ามาเนาะ มันบืนอันตามมือหลืบหินเด้
ไม่หลายแต่ว่ายุงก็หลายกัน
ยุงก็หลายเต็มอันเนี้ยอยู่
โอ้หน่อหวาน
อืมชะออนหน่อไม้ดิพี่น้องมันจะหน่อสม่ำเสมอกันเลยว่ะ
ว่าสิบ่เอาแล้วก็บ่ได้ดอก มันเห็นแล้ว สุดยอด ซับบ่ถึกมองเพิ่นก็คาดยากยังเด้ เสียมก็บ่เข้าซะล่ะ
จ้ะหน่อใหญ่อยู่นะ ไป
สุดสวย โอ้ เรียกว่าซับบ่ขาด เอาแหลกลานเลยวันนี้ โอ้
แข็ง ลายดำ
เสียมก็บ่เข้าพี่น้องเลย
มันจะบ่เข้าเสียมือเลย
ว่าสิไปเฮ็ดมื้อใดก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
หน่อใหญ่ไข่เป็นแกง
โพดซะเนาะ สามสี่เนาะ
หาหน่อ
นี่เนาะครับเข้าโน่นนี้ก่อน เอา
ตัว
เออ
ตัว ตัว สวย
อืม
ตัว
โอ้ย
หาหน่อพี่น้อง อืม
สุดยอด แม่ ก็สิได้ ปูเขา ปูงาม แดดมาไล่แล้ว งามครับ เอาบาทนี่ เอานี่เนาะ
อืม
เออซ่อมนี่ละพี่น้องเลย เอาเอาให้เบิ่งเลย ซ่อมกันจังเลยจังหน่อยกับครับเนาะวันนี้เนาะ
แม่น
มันโอเคเลย
มันแดดแล้ว
เออเบิ่งเอาพี่น้อง ผลงานของมื้อนี้แล้วนี่
อ้า มีแต่หน่อไม้ไร่เขียวเลยมื้อนี้พี่น้อง
เออ
ไร่ลายมื้อนี้
เรียบเลย ถือว่าได้หลายพี่น้องเลย ซับจะเล็กจะน้อยเขากับมือ เพราะว่า ป่านี่ฮะเคยมาแล้วมันมันยังบ่ออก เพราะมันอยู่เทิงภูสูง ถ้าเทิงภูสูงมันบ่มีน้ำบ่มีน้ำมันออกช้าครับเอางามๆครับหน่อไม้ไร่ ไร่ลายเขียวมื้อนี้ วันนี้ก็ซ้ำนี้ครับผม มื้อหน้าเจอกันใหม่คือเก่าครับผม